Luxury Pool Villa นะคะ วิวภูเขาสวยๆ สุดอลังการ ท่ามกลางชะอำ บ้านสวยหรู ดีไซน์ทันสมัย พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวบรรยากาศเงียบสงบ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมาขายบ้านนะคะ เป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ หรูมาก แล้วก็มีพื้นที่เยอะมากๆนะคะสำหรับบ้าน พูลวิลล่าหลังนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งเรียบร้อยไว้แล้วนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ มีสนามหญ้า ทั้งด้านข้างของตัวบ้านแล้วก็ด้านหลังนะคะ จะทำเป็นสวนผักก็ได้นะ ถ้าใครที่คิดจะซื้อแล้วก็อยากได้สวนผักก็ดีนะคะ <laughs> อันนี้เปิ้ลก็พูดเล่นนะ บ้านสไตล์นี้มันสวยอยู่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเปิ้ลจะบอกรายละเอียดของตัวบ้านนะคะ ภายในเนื้อที่ของที่ดินนะคะ 257 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยรอบตัวบ้าน 279 ตารางเมตร อยู่ในโซนบ้านเดี่ยวเป็นส่วนตัวนะคะ และมองเห็นวิวเขารอบด้านเลยนะคะ สวยแทบทุกมุมของบ้านเลย ภายในห้องครัวนี้นะคะ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่ สไตล์ยุโรปแบบไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ใหญ่มากนะ เฟอร์นิเจอร์นี่ให้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่น ตรงมุมห้องครัวค่ะ ภายในบ้านนี้มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีห้องแต่งตัว ห้องเก็บของ นี่นะคะ ตกแต่งไว้สวยมาก หรูมากค่ะ หลังนี้สวยมากๆเลย สำหรับสระว่ายน้ำหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นขนาด 4 เมตรคูณ 10 เมตรเลยนะคะ เป็นสระขนาดใหญ่เลยนะ ภายในบ้านจะมีแอร์ 3 ตัว แท้งน้ำ 2 แท้งนะคะ แล้วก็ built-in ทั้งหลังเลย ตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามมากเลยค่ะ ราคา 9,500,000 บาทนะ อยู่ที่ตำบลนายางนะคะ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สำหรับบ้านเลขที่ก็ 54 หมู่ 6 นะคะ ถ้าจะไปชายหาดชะอำก็ขับรถเพียง 7 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ก็ประมาณ 7 กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านพักคุณภาพสูงๆ ซื้อไว้เพื่อทำพูลวิลล่าหรือลงทุนปล่อยเป็นบ้านเช่าก็ได้รายเดือนนะคะ ที่ให้ชาวต่างชาติเช่านะคะ ก็ได้อยู่เดือนละหลายบาทอยู่นะคะ ก็สามารถมองเป็นการลงทุนก็ได้นะคะ หรือจะซื้อเพื่อจะอยู่อาศัยก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูวิวนะคะ สวยมากเลย เห็นทั้งวิวแม่นางพันธุรัตน์ด้วยนะคะ แล้วก็วิวเขาตาจีนนะ เขาเรียกว่าเขาตาจีนทางขวามือของกล้องอะค่ะ เนี่ย สวยนะ วิวแวดล้อมธรรมชาติเลยค่ะ สำหรับโฉนดก็เป็นโฉนดคุดแดงนะ ที่เปิ้ลขายทุกแปลงอะเป็นโฉนดคุดแดงหมดเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากซื้อเก็บไว้ อยากอยู่ ก็มาซื้อได้นะคะ หลังนี้ สวยหรู ทันสมัย บ้านสวยมากค่ะ ดู ตอนเย็นๆก็มาดูวิว นั่งดูวิว รับลมชมวิวได้สบายเลย อากาศแบบนี้สดชื่นนะคะ เมื่อวานนี้เปิ้ลมาถ่ายก็อากาศดีๆ ลมเย็นๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วย ลมเย็นพัดโชยผ่านไปผ่านมาดีมากเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดรับชมอยู่จากที่ใดนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เสนอแนะว่าต้องการซื้อบ้านแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะหามาให้นะคะ หรือต้องการซื้อที่ดินแบบใดอ่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพยายามตระเวนหามาให้นะ พี่ๆไม่ต้องหาเองเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจัดการให้ วันนี้สวัสดีค่ะ